สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ ก็เหมือนเดิมเนาะ วันนี้อุ้มก็จะมีเทคนิคดีๆนะคะ มาสอนเพื่อนๆ เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ หัวข้อของเราก็คือ วิธีเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวนั่นเองค่ะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามอุ้มไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ รับรองค่ะ ยอดขึ้นจริงๆ แล้วก็ง่ายมากๆ
เริ่มจากนะคะ แอดเพื่อนกันเลยที่ ไลน์ นะคะ เปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมาแล้วก็ไปกดตรงเพิ่มเพื่อนนะ แล้วก็พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ แบบที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นราคาโปรผู้ติดตามเฟซส่วนตัวนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ติดตามเพียง แปดสิบ บาทเท่านั้น ไปจนถึง ห้าหมื่น คนเลยนะคะ ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ก็ถามแอดมินได้เลยนะ แต่วันนี้อุ้มจะซื้อที่ หนึ่งพัน คนติดตามนะคะ เพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมเราจะได้แถมอีก หนึ่งร้อย คนด้วยค่ะ แอดมินยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเป็นงานที่ปลอดภัยไม่ใช้รหัสค่ะ สำหรับใครที่อยากจะปั๊มผู้ติดตาม Facebook เนาะ เราจะใช้แค่ลิงก์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนการส่งลิงก์ให้แอดมินเนาะ เมื่อเราเลือกราคาเรียบร้อยแล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เรานะ ซึ่งเป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code นะคะ เราสามารถนำภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆโอนเงินเสร็จเนาะ ก็นำสลิปมาแจ้งแอดมินแบบในแชทได้เลยนะคะ แอดมินเนี่ยจะได้เริ่มงานให้เราทันทีเลยแหละค่ะ เปิด Facebook ขึ้นมาเนาะ แล้วก็กดจุดสามจุดค่ะ กดตามลูกศรดุ้งขึ้นให้ดูได้เลยนะคะ หน้านี้ก็กดคำว่า copy link ค่ะ เลื่อนมาล่างสุด อ่า แค่นี้นะคะ เราก็ได้ลิงก์มาแล้วนะคะ เราก็นำลิงก์เนี้ยนะคะ มาส่งให้แอดมินได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ มีอยู่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คนนะคะ แอดมินเนี่ย ก่อนที่เขาจะเริ่มปั๊มงานเนาะ เขาจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนนะคะ แบบในคลิปแชทเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดก็ขยับขึ้นมาจาก สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ยอดก็กำลังทยอยขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะรีเฟรชหน้าจอเรื่อยๆเลยนะคะ เวลามีคนมากดติดตามเราจะมีโนติแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยนะคะ แบบนี้ว่าใครบ้างที่มาติดตามเราเนาะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเป็น สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คนแล้วนะคะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะเราซื้อไว้ หนึ่งพัน เนาะ ตอนนี้ยอดของเราก็ขึ้นครบแล้วนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายมากๆเลยถูกไหมคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนาะแล้วก็อยากได้ยอดติดตาม Facebook ส่วนตัวเหมือนอุ้มนะคะ ก็แอดไปเลยค่ะที่ ไลน์ ไอ ดี ที่อุ้มทิ้งไว้ให้นะคะ เขาเป็นบริการจากทางร้าน Follow Thai นั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เขาไม่โกงด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ร้านนี้ค่ะ เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะทักไปตอนไหนก็ได้เลยนะคะ แอดมินเนี่ยเขาใจดีนะคะ แล้วก็ยินดีให้บริการเลยค่ะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย